สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ที่น่ารักชาวราศีสิงห์นะคะ วันนี้พี่เปิ้ลนะคะ นางฟ้าจะมาทำความรักราศีสิงห์ให้ฟังกันนะคะ วันนี้มาช้านิดนึงนะคะ ติดเปิดไพ่ส่วนตัวให้ FC ที่บุ๊กมานะคะ ขอบคุณมากๆเลย มี FC ใหม่ๆทักมาหลายท่านมากเมื่อ 2-3 วันมานี้นะคะ ก็ยินดีค่ะ 1 ชั่วโมง 10 คำถาม 444 บาทนะคะ บางคนก็เปิดทุกวันเลยค่ะ อย่างเคสหนูนุ่นเนี่ยเปิดทุกวันเลยพี่เปิ้ลไม่รู้จะถามอะไร เล่ามาเลยก็แล้วกัน ถ้า FC อยากเปย์พี่เปิ้ลก็ยินดีน้อมรับพลังงานความเปย์แต่ว่าก็ขอให้ทุกคนได้เงินคืน100เท่าพันเท่าภายใน 9 วัน 7 วันนี้เลยนะคะ สาธุสาธุขอบคุณมากๆเลยที่แบบว่า อยากจะมีความสุขก่อนนอนโดยการคุยกับเรา เราก็ยินดีที่จะเป็นเพื่อนคุยให้เธอก็ตามนั้นเลย แต่ดีตรงที่คุณผู้ฟังเชื่อป่ะ ดีตรงที่นางฟ้าไม่ได้ manifest ผู้ชายมานะ นางฟ้า manifest แค่ผู้หญิงเข้ามาเปิดไพ่ ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยงานงอกแน่ๆเลยค่ะ <laughs> นะ โอเค มาไม่ต้องพูดเยอะค่ะ เปลืองพลังงาน <coughs> ความรักนะคะ ราศีสิงห์1 16-30 กันยายนนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณเราอ่านกันไปทีละใบตามสไตล์ช่องนางฟ้านะคะ หากแม้นว่าตรงกับใครก็เสมือนเปิดไพ่ส่วนตัวให้เลย ราศีธนูทำไปแล้วไปส่องกันได้นะ ใครที่ดิวกับราศีธนูนะคะ พลังงานความรักใบแรกช่องนี้อ่านไพ่แบบโหราศาสตร์ไทยนะคะ ราศีสิงห์ขามีหนุ่มน้อยสาวน้อยธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ อยาก ง้อคุณหรือเปล่าคิดถึงคุณอยู่ หรือบางคนนะคะ ใครบางคนอยากได้รับคำตอบสารจากหัวใจที่คุณกับเขาเคย ทรายสัญญารักกันไว้ว่า เราจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้เขาไม่ลืมนะคะ มีการทวงความสัมพันธ์ <coughs> จากชาวราศีสิงห์คุณอาจจะดิวกับหนุ่มน้อยสาวน้อยธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกเขาอยากให้คุณรู้ว่าผู้หญิงผู้ชายอย่างเขาเนี่ยไม่ได้แบบว่าเป็นของเล่นใครนะ ไม่ได้แบบว่าอยากจะแบบว่ารอจนแบบว่าหงำเหงือกนะ ใครบางคนรอการ take action รอการสานสัมพันธ์ แล้วก็รอที่จะแบบว่ามีบริบทในความสัมพันธ์กับคุณ หรือถ้าหากว่าคุณอายุน้อยกว่าเขานะคะ มีพลังงานของรุ่นพี่ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกอยากจะแบบว่ามอบช่อดอกไม้ง้อขอโอกาส แล้วก็มี passion กับคุณว้าวุ่นว้าวุ่น คนคนนี้อาจจะเกิดปีมะมะเมียมะแม่มะโรงมะเสงคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่สวย น่ารักแล้วก็เป็นคนที่ <coughs> โปรไฟล์ค่อนข้างดีด้วยนะคะ มี ผู้ใหญ่หรือรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ 11 13 17 โปรไฟล์ดี รอคำตอบอยากไปเดทไปดินเนอร์และมี passion กับชาวราศีสิงห์นะคะ <coughs> ไปต่อขอพลังงาน2ใบค่ะ อันนี้ออกมาก็เอาเลยเนาะนั่นดูสิพูดไม่ทันขาดคำ ไพ่ถ้วยนะคะไพ่ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกเด็กดื้อตัวแสบหรือพลังงานบางคนถ้าคุณเป็นสาวราศีสิงห์เด็กดื้อตัวแสบมีหนุ่มใหญ่ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกอยากง้อขอโอกาสเริ่มต้นอยากสาดความละมุนอยากสาดความน่ารักใส่คุณเขามองเขาเห็นว่าคุณเนี่ยดื้อตัวแสบเด็กถือดาบเด็กดื้อต้องโดนอะไรใครบางคนนะคะอยากจะเอาชนะใจคุณโดยการปราบพยศคุณอยากเปย์อยากพาคุณไปออกเดทดินเนอร์ offer หรือบางคนอยากจะทุ่มเทพลังงาน passion ด้านร่างกายให้คุณรู้สึกปลอดภัยให้คุณรู้สึกแบบว้าวุ่นใจรู้สึกอยากกลับมาในความสัมพันธ์ ถ้าคุณดื้อกับเขาแล้วเขาแบบง้อคุณไม่ได้ ไม่รู้จะทำยังไงดีอาจจะเป็น <coughs> ผู้ใหญ่จิตใจดีธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกอยากง้อ นางพญาสิงโตเด็กดื้อ แมวป่าสิงโตอย่างคุณนะคะคล้ายๆว่าคุณอาจจะเหมือนแบบเบื่อเซ็งอะไม่รู้เหมือนกันอยู่ๆก็เหมือนแบบไม่อยากจะยุ่งกับพี่แล้วแต่พี่คนนี้นั่นแหละพี่คนนี้นั้นมีแต่ให้นะคะมีพลังงานของหนุ่มใหญ่ สาวใหญ่13 17 11ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกอยากปราบพยศเด็กดื้ออย่างคุณ พรุ่งนี้วันที่16เขาอาจจะมีโชคมีลาภมีเงินหรืออาจจะถูกรางวัลใหญ่ Support Offer โอนให้โอนไวคุณอาจจะเหมือนแบบ เลือกเขาโอเคมันอาจจะดูแย่นะแต่ว่าเขารวยคุณก็เลยแบบลองเปิดใจคบกับเขาดูแต่ว่าความรวยของเขามันมีความเซ็กซี่ละมุนโรแมนติกสายเปย์อบอุ่นอ่อนโยนซ่อนอยู่ผู้ชายคนนี้ถึงเขาจะแก่นะคะเขามีความอบอุ่นละมุนอ่อนโยนซ่อนอยู่เขาอยากรู้ว่าแม่เสือสาวในตาแม่เสือสาวอย่างคุณน่ะในตาสวยอ่ะจะยังให้โอกาสเขาหรือไม่นะคะมีการง้อของชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกแล้วก็อยากมอบ passion ความสุขให้คุณคุณจะใจอ่อนหรือเปล่านะคุณอาจจะงอนเขามาช่วงต้นเดือนเขาอาจจะหายไปทำงานทำสิ่งนั้นสิ่งนี้มาตอนนี้เขารู้แล้วว่าการที่แบบไปโฟกัสอย่างอื่นแล้วทิ้งคุณมันไม่ถูกต้องนะคะเขารู้ค่ะความเหงาความโหยหาความคิดถึงมันทำให้เขาว้าวุ่นใจมากๆเลยอยากจะทำงานในความสัมพันธ์นะคะ <coughs> ขอพลังงาน2ใบให้ราศีสิงห์ค่ะ Death and Rebirth คุณอาจจะเกิดวันที่ 1331 คุณอาจจะดิวกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูด้วยกัน หรืออาจจะดิวกับชาวธาตุน้ำ ความเป็นธาตุไฟกับคนที่คุณดิวอยู่คบอยู่มันเป็นพลังงานของธาตุน้ำอะนะคะ มันเป็นพลังงานบวกหยินหยาง คุณอาจจะเป็นขั้วลบ เขาอาจจะเป็นขั้วบวก ทุกๆครั้งเวลาที่คุณผลักไสไล่ส่งอยากเลิกไม่อยากไปต่อนู่นนี่นั่น หนุ่มสาวธาตุน้ำคนนี้จะมาง้อมาขอโอกาสจะสะกิดจะทักมา ไม่ว่าคุณจะอ่านแล้วตอบหรือไม่ตอบ ไม่ว่าคุณจะเหมือนแบบทำตัวนิ่งเงียบดองแชทใดๆ เขาไม่สนใจ เขารู้ว่าเขาได้ง้อแล้วสะใจค่ะ เขารู้สึกว่าการได้ง้อคุณคือความภูมิใจสะใจ อ่านตอนไหนแล้วแต่เลย แต่ได้เมื่อมันขึ้นว่าอ่านแล้วแปลว่าคุณรับรู้แล้ว บางครั้งนะคะ คนคนนี้นะคะ อยากจะปราบพยศคุณมากๆ คุณอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบว่าดื้อ อยู่ได้ด้วยตัวเอง เก่งฉลาดสตรอง แต่ภายใต้ความเก่งฉลาดสตรองของคุณน่ะ ใครบางคนมองเห็นความอ่อนโยน นุ่มนวล ขี้งอน ขี้วีนของคุณ แล้วเขาเลยรู้สึกว่าไม่เป็นไรยอมเธอแค่คนเดียวนะสิงห์นะ เธอจะเหวี่ยงวีนหยุมหัวฉันไม่เป็นไรเลย แต่ว่าขอแค่เธอยอมให้ฉันไปหาไปเจอไปเคลียร์เปหรือว่าพาไปทำสิ่งนั้นสิ่งนี้นะคะ เขารู้สึกว่าการได้ปราบพยศคุณนั้นน่ะ มันรู้สึกแบบมันเป็นความภูมิใจของเขา คุณอาจจะเป็นสาวหนุ่มราศีสิงห์ที่ค่อนข้างดื้อเอาแต่ใจ แล้วก็หัวร้อน แล้วก็เป็นคนที่นิ่งเงียบไม่ค่อยอยากจะยุ่ง อยากจะสุงสิง ไม่ค่อยอยากจะแข่งกับใครอะค่ะ เขาเลยรู้สึกว่า ถ้าเป็นเช่นนั้นน่ะ ก็คงต้องเป็นเขานั่นแหละที่จะต้องเข้าหาคุณนะคะ คุณอาจจะมีประเด็นกับคนเกิดราศีธนูราศีเมษมีนกรกฎพิจิกได้นะคะ ผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้อยากบอกว่าไม่รู้ว่าคุณน่ะจะเอายังไงกับเขา แต่เขารู้ว่าเขาจะเอายังไงกับคุณนะคะ มีการ take action แน่นอน ภายในวันที่ 16 ก็คือพรุ่งนี้เนาะ 16 ถึง 11 อ่ะ 16 ถึง 21 นี้อาจจะมีการมาปรากฏตัวกดกิ่งง้อขอโอกาสแล้วก็พูดคุยเคลียร์ใจกัน ถ้าคุณงอนเขาด้วยบริบทเรื่องไหนใดเล่า เขาอยากบอกว่ามันเป็นเรื่องจิบจิบแบบเดี๋ยวเขาจะทำให้คุณหายงอนหายโกรธหายเบื่อเอง ขอแค่คุณแบบเข้าใจว่าถ้าเขาจะมาคุณต้องห้ามปฏิเสธเขานะคะ มีใครบางคนว้าวุ่นวู่วามร้อนรุ่มอยากวอแวร์อยากปะทะอยากงอแล้วก็อยากเจอคุณตัวเป็นๆมากๆ คุณกับเขาอาจจะไม่ได้เจอกันมากี่วันน่ะ อาจจะไม่ได้เจอกันมาแบบ1331 อาจจะไม่ได้เจอกันมา1วันถึง3วันแล้ว หรือบางคน13วันแล้ว เขาเลยรู้สึกว่ามันไม่ไหวอ่ะ ความต้องการอ่ะ ความต้องการความแบบ คิดถึงอะนั่งบริกรรมคาถานั่งแบบว่ามองส่องคุณก็ไม่ทักมาโทรศัพท์ดังงึกงึกอยู่ข้างๆคุณก็ไม่มีมีแต่เป็นเบอร์คนอื่นสแกมเมอร์เพื่อนคนในครอบครัวแต่ทำไมไม่มีเบอร์คุณโทรมาเขาเลยรู้สึกแบบเฮ้ยเซ็งจังเลยอะสงสัยมันจะต้องปะทะแบบตัวเป็นๆละมั้งมีใครบางคนนั่งบริกรรมคาถานะคะเขาอาจจะเป็นชาวธาตุไฟธาตุน้ำเขาอาจจะกำลังนั่งวิเคราะห์แล้วก็วางแผนว่าจะตื้อง้อหรือว่าดึงคุณกลับมาในความสัมพันธ์ยังไงดีนะคะคุณดื้อขนาดนี้ต้องใช้การเล่นแร่แปรธาตุใช้จริตมารยาร้อยเล่มเกวียนยังไงดีนะให้คุณกลับมาแบบไม่งอแงนะคะ คุณกำลังงอนใครอยู่คะราศีสิงห์ 1-3 วันนี้อาจจะมีใครบางคนมาปรากฏตัวที่หน้าปากซอยหน้าบ้านหน้าที่ทำงานหรือหน้าห้องคุณนะคะด้วยสภาวะที่มันฟุ้งซ่านเว่นเว้อมันทำให้เขาแบบร้อนอกร้อนใจอยากจะไปเคลียร์ใจกับคุณนะคะถ้าคุณงอนเขามา 1-3 วันบอกเลยว่าระหว่างเนี้ยเขาแบบกินไม่ได้นอนไม่หลับแล้วก็คิดถึงคุณหนักมากเลยนะคะถ้าหากว่าเป็นคนทางไกลรักทางไกลหรือเป็นผู้ใหญ่สวบอกเลยว่าตอนนี้เขาตาดำค้ำหมองเป็นหมีแพนด้าแล้วเพราะว่าบางทีนะคะความคิดถึงความแบบทรมานที่เขาแบบตรอมใจ ติดต่อหรือว่าง้อคุณไม่ได้มันทำให้เขารู้สึกแบบเนี่ย ผมหงอกหนวดเฟิ้มเลยนะคะคุณทำให้ใครบางคนโทรมมากๆเพราะว่าเขาคิดถึงคุณหนักมากเลยในตอนนี้นะคะ ดูซิ 16-30 กันยายนนี้ราศีสิงห์จะเกิดปาฏิหาริย์รักแบบไหนขึ้นคะ Magician นะคะ 9 เหรียญ ไม่ว่าคุณจะปฏิเสธสัมพันธ์เขา เขาจะหาวิธีให้คุณกลับมาในความสัมพันธ์ รักเขาหลงเขาไม่ไปไหน ไม่เช็คเรตติ้ง ตอนนี้เขามองเขาส่องคุณนะ คุณเช็คเรตติ้งฉ่ำเลยนะ ไม่งอไม่แคร์ไม่แยแสก็เลย รอยยิ้มแววตา ความเจ้าเล่ห์เวลาที่คุณแบบโพสต์รูปโปรไฟล์โพสต์คลิปโพสต์สิ่งไหนใดเล่า เขาเห็นความเจ้าเล่ห์เหมือนแบบอยากปะทะ อยากให้เขามาหามาตื้อหรืออยากให้เขาถามว่าแบบ ยิ้มให้ใครอ่ะ ใครถ่ายรูปให้อะไรแบบนั้นหรือเปล่า พอเขาถามเขาทักคุณก็เปลี่ยนเรื่องแถเฉยไฉเขาเลยรู้สึกว่าตอนนี้คุณมีพิรุธมากเลย มีใครบางคนนะคะกำลังจับพิรุธคุณอยู่นะคะ คุณสิงขา ถ้าคุณทำให้เขาหงุดหงิดหนหวยบอกเลยว่าคนคนนี้ไม่ปล่อยคุณแน่ๆนะคะ สืบส่องมอง เอ๊ะ มันเป็นพลังงาน Death and Rebirth บวก Magician ด้วย หรือว่าคุณกลับไปคุยกับแฟนเก่า คุณทักหาแฟนเก่าหรือเปล่า เขาหงุดหงิดนะ เขาไม่โอเคนะคะ มีดราม่ากับราศีกุม ราศีเมษ ราศีธนู มีนกรกฎพิจิก นี่คือคนที่มีประเด็นกับคุณ มีราศีกันด้วย เขาอยากบอกว่า คุณสิงห์คะ ถ้าคุณจะแอบกลับไปคุยไปคบไปแบบว่าส่งซิกกับแฟนเก่าบอกเลยโดนเชือดแน่นอนนะคะ ถ้าหากว่าคุณแบบอยากจะดองความสัมพันธ์ balance มีคนสองคนไว้อยู่ในชีวิตอะผิดค่ะ เพราะว่า ทั้งแฟนเก่าทั้งคนใหม่เนี่ยค่อนข้างที่จะหึงหวง แล้วก็ไม่ยอมให้คุณมีสองคนไว้ในชีวิตแน่นอนคุณต้องเลือก แต่ถ้าคุณไม่เลือกก็ลองหาวิธีที่จะแบบจัดการกับเขาเหล่านั้นดู แต่ว่านางฟ้ามองว่าพลังงานของราศีกุมราศีเมษราศีธนูน่าจะไม่ยอมให้คุณมีใครหรอกค่ะ แต่ถ้าเป็นน้องน้ำใดๆเขาอาจจะเหมือนแบบซอฟๆหรือเหมือนแบบว่านิ่งๆรอดูผลงานผลลัพธ์นะคะ แต่มีใครบางคนจะไม่ยอมให้คุณมีแบบสองรักอะเขารับไม่ไหวนะคะ นางฟ้ามองว่าพลังงานของคุณตอนนี้ค่อนข้างที่จะแบบชั่งใจ แบบเอ๊ะคนนั้นก็ดีคนนี้ก็ใช่เอาไงดีหรือว่ายังไม่เลือกใครใช้ความสุขรักอิสระยังไม่ให้สถานะ เขาเหล่านั้นว้าวุ่นร้อนรนแล้วก็ manifest ให้คุณเลือกเขา เขาเหล่านั้นจะรู้สึกเหมือนแบบว่าอยากจะไป ทำลายแบบแช่งหรือไม่ชอบขี้หน้าคนที่คุณดิวอยู่คบอยู่อีกคนนึง ถ้าคุณมีคนใหม่เข้ามาเตาะนะ เขาเหล่านั้นจะรู้สึกหมั่นไส้ไม่โอเค แล้วไปส่องแฟนเก่าคุณหนักมากเลย นี่คือพลังงาน 15 วันที่จะเข้ามานี้ของชาวราศีสิงห์นะคะ คนใหม่ไม่โอเคกับพลังงานคนเก่าที่ยังไม่จบไม่วอลแวร์ความสัมพันธ์กับคุณ และบางคนนะคะ จะยอมที่จะแบบว่า เขาเรียกว่า ให้ราศีสิงห์อ่ะเป็นคน manipulate เป็นคนเลือกแล้วก็บอกมาเลยว่าเธอจะเอาใครใหม่หรือเก่าว่ามานะคะ มีทั้งหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่สาวน้อยสาวใหญ่มีคนสองคนวอลแวร์วนเวียนในชีวิตคุณใน 15 วันนี้นะคะ ราศีสิงห์อยู่ที่ว่าคุณน่ะพร้อมที่จะจบจะยอมศิโรราบแล้วก็เลือกใคร แต่ว่านางฟ้ามองว่าความลึกๆมีความแบบพราวๆเช็คเรตติ้งเจ้าชู้เล็กๆของคุณน่ะก็ไม่รู้สินะที่ผ่านมาเรายัง balance พลังงานได้แล้วต่อไปทำไมมันจะไปต่อไม่ได้คุณยังมีความมั่นใจมั่นหน้ามั่นโหนกว่าคุณยังสามารถที่จะเก็บคนสองคนนี้ไว้อยู่ในชีวิตแบบ เขาเรียกว่า อยู่ให้เป็นต่างคนต่างอยู่แต่เขาเหล่านั้นจะลุกขึ้นมาฮึดสู้แล้วก็จะไม่ยอมและจะยอมแบบเป็นฝ่ายหยุมหัวคุณบ้างแล้วนะคะ ถ้าใครมีสองรักหรือว่ามีคนสองคนกำลังบริหารอยู่ในชีวิตของคุณนะ บอกเลยมีคนคนหนึ่งจะปะทะกับคุณแล้วก็เอาจริงนะคะ ส่วนอีกคนนึงก็อาจจะแบบเขาอาจจะไม่ได้แบบว่าอยากจะปะทะกับใครแต่เขาก็ดูคุณหรือว่าให้โอกาสคุณไปเรื่อยๆก็มีส่วนนะคะ แต่ว่าหนึ่งคนจะไม่ยอมเสียคุณไป จะไม่ยอมมีคู่แข่งทางความสัมพันธ์แล้วก็รักแคร์เคซี่คุณมากๆเลยนะคะ ไปต่อนะคะ2ใบ ความรักราศีสิงห์จะเป็นเช่นไรโอ้ใครบางคนกินไม่ได้นอนไม่หลับ คุณอาจจะดีลกับคนที่จิตใจดีสายบุญสวนะคะผู้ใหญ่จิตใจดีสายบุญ introvert ปลีกวิเวกเขาอาจจะกินไม่ได้นอนไม่หลับเมื่อรับรู้ว่าคุณอาจจะแบบไม่ได้เลือกเขาเอ๊ะนางฟ้ามองว่าคุณผู้ฟังราศีสิงห์ชอบเด็กอะเดือนนี้มันเป็นเดือนแห่งการกินเด็กของคุณหรือเปล่าคุณก็เลยจะปล่อยสวออกไปจากชีวิตคุณจะเลือกคนที่อายุน้อยกว่า skill ของคุณจะแบบชอบอะไรที่แบบพี่คะพี่คะอะไรอย่างเงี้ยคุณจะไม่ชอบอะไรที่แบบหนูจ๊ะหนูจ๊ะ <laughs> คุณจะชอบให้ใครต่อใครแบบว่าออดอ้อนฉอเลาะอีอ่อนนอนแหนให้พี่สิงห์เป็นคน manipulate บงการควบคุมคุณก็เลยเหมือนจะเลือกรุ่นน้องมากกว่าแต่รุ่นพี่นะสิคะรุ่นพี่ที่คุณจะปล่อยไปหรืออะไรเหล่านั้นน่ะเขาจะเหมือนแบบตรอมใจทำใจไม่ได้เขาเหมือนแบบอยากจะอยู่ข้างๆคุณอยากจะอยู่กับคุณเป็นองครักษ์พิทักษ์คุณ ก็ไม่รู้สินะบางสิ่งมันถูกกำหนดมาแล้วอะค่ะคุณสิงขาเราไม่สามารถที่จะแบบว่าสองใจไปได้ตลอดกาลมาวันนี้เวลานี้ถึงเวลาที่คุณจะต้องเลือกคุณจะต้องพักร่างนะคะคุณจะไม่ต้องแบบสับรางหัวกระไดบ้านไม่แห้งรถไฟชนกันคุณเหนื่อยที่จะแบบมานั่งฟังคนทะเลาะกันเพราะว่าคลั่งรักคุณว่าไปนั่นนางฟ้ามองว่าคุณจะแบบมั่นใจ ใช่คุณอาจจะเป็นคนที่โปรไฟล์ดีมั่นใจมั่นหน้ามั่นโหนกว่าฉันสวยฉันหล่อฉันเท่ฉันจัดการได้แต่จริงๆลึกๆในใจคุณก็แบบโอ๊ยเหนื่อยเบื่อจังเลยอะทำไมคนอื่นมีเยอะแยะไม่ไปชอบมาชอบอะไรเรานะคะคุณรู้สึกงงๆว่าเอ๊ะทำไมเดือนกันยาเนี้ยมันมีคนมาคลั่งรักมาชอบทั้งรุ่นน้องรุ่นพี่หนุ่มเล็กหนุ่มใหญ่สาวเล็กสาวใหญ่เข้ามาบางคนนะคะราศีสิงห์บางคนแม้กระทั่งเพศเดียวกันน่ะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายเข้ามาฟังก็จะมีเพศเดียวกันเพศชายมาชอบด้วยหรือถ้าคุณเป็นผู้หญิงเข้ามาฟังก็อาจจะมีสาวหล่อเลสเบี้ยนมาชอบให้ตายเถอะพระเจ้าจอร์จชีวิตคุณมันยอดมาก ชีวิตคุณมันยอดมากๆเลยในเดือนกันยาแต่บริบทของไพ่อยากบอกว่าต้องเลือกแล้วจ้ะสิงห์จ๋าเพราะว่า มันจะเหนื่อยนะคะการที่แบบเราประคอง balance พลังงานเราวิ่งสับรางแบบนั้นแบบนี้มันจะทำให้คุณเหนื่อยเปล่าๆถ้าคุณตั้งใจเลือกแล้วปล่อยใครคนนึงไปเขาอาจจะเจ็บแต่ว่ามันอาจจะเจ็บแต่จบนะคะแต่นางฟ้ามองว่า จะมีรุ่นน้องอะที่จะได้อยู่ในชีวิตคุณคุณอาจจะปล่อยรุ่นพี่หรือรุ่นเดียวกันไปเพราะว่าคุณรู้สึกว่าคุณชอบเป็นฝ่ายแบบโดนออดอ้อนฉอเลาะพี่คะพี่คะมากกว่าที่คุณจะไปเรียกใครว่าพี่คะพี่คะนะคะนี่คือ skill คือนิสัยของราศีสิงห์นะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอ่ะ ชอบเป็นฝ่ายให้คนล่า คุณเป็นเสือเหงาจุ้มปุ๊กอยู่แต่ถ้ำอยู่แต่ป่า คุณชอบอยู่บ้าน introvert อยู่กับตัวเอง คุณชอบให้มีคนมาล่าแบบ โทรมา ทักมา พี่คะ พี่คะว่างไหม ไปเที่ยวไปนู่นไปนี่ไหม ถ้าคุณบอกว่าไม่ไป ไม่เป็นไร เดี๋ยวหนูไปหาที่บ้านก็ได้ คุณชอบให้ใครเหล่านั้นล่าคุณออกจากห้องออกจากบ้านหรือมาหาคุณที่บ้านมากกว่านะคะ นี่คือพลังงานของคุณ เดือนนี้เดือนกันยาช่วง 16 ถึง 10 30 นี้คุณจะออกแนวจุ้มปุ๊กขี้เกียจติดบ้านติดห้อง อยากดูซีรีส์อยากกินอยากนอน คุณจะแบบว่า ไม่ค่อยอยากจะไปออกสังสรรค์เสวนากับใคร แต่ถ้าใครไม่ติดมาหาคุณที่บ้านที่ห้องคุณก็ยินดีเปิดประตูให้หรือเปล่า ถ้าเรื่องเหล่านี้ตรงกับใครนิสัยคุณเป็นเช่นนี้ไปต่อค่ะ นางฟ้ามองว่าเดือนนี้มีบางสิ่งที่คุณเสพติดแล้วคุณอยากอยู่แต่กับห้องนะคะ อาจจะเหมือนแบบเพิ่งไปทำนมทำจมูกทำหน้ามาก็เลยแบบว่าต้องเก็บเนื้อเก็บตัวนิดนึงก็เป็นไปได้นะคะ หรือบางคนอาจจะเอางานเอาจ็อบอะไรมาทำที่บ้านนะคะ ส่วนมากก็จะติดกีฬาติดซีรีส์มีซีรีส์เรื่องโปรดเข้ามาก็ เต็มที่เลยบุคคลที่จะมาคลั่งรักคลั่งไคล้คุณก็ต้องหอบขนมนมเนยน้ำอัดลมมาเปมาให้คุณนะคะเสิร์ฟความอ้วนให้คุณถึงบ้านเลยค่ะเขาเหล่านั้นจะเสิร์ฟความอ้วนให้คุณถึงบ้านเลยรอรับความอร่อยได้เลยนะคะ นี่คือเรื่องราว 15 วันนี้ของชาวราศีสิงห์นะคะ ระวังกางเกงจะฟิตนะคะ กระโปรงจะฟิตนะคะ เพราะว่าจุ้มปุ๊กเก่งมาก ขี้เซาง่วงเก่ง หิวนอน ไม่ค่อยหิวข้าวหรอกหิวนอน <laughs> เป็นพลังงานที่แบบว่ามันเป็นช่วงเสือจำศีลนะเธอเนาะ ไปต่อค่ะ ขอพลังงาน2ใบ คุณผู้ฟังราศีสิงห์บอก รู้มาก รู้ดี รู้เก่งนะนางฟ้าจริง มันเป็นช่วงจุ้มปุ๊กของคุณน่ะ ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวเดือน ตุลาค่อยลด เดือนนี้กินก่อน อะไรแบบนั้นน่ะนะคะ เนี่ยพลังงานของ Hermit 7ถ้วย ไม่ว่าคุณจะออกหรือเข้า ไม่ว่าคุณจะอยู่หรือไป ใครเหล่านั้นก็จะแบบกระเสือกกระสนดิ้นรนที่จะเลือกมาหามาเคาะประตูมาเชิญมาชวนมาเสพมาเสิร์ฟมากกว่า มาเสิร์ฟความสุขให้คุณถึงเตียงถึงบ้านเลยนะคะ เขาอาจจะพินิจพิเคราะห์นั่งกังวล ดูซิว่าทำไงดีนะทำให้ราศีสิงห์มีความสุขประทับใจอาจจะแบบเปย์ความสุขหรือแบบคุยเอาเรื่องนั้นเรื่องนี้มาทำให้คุณรู้สึกฮีลใจหรือบางคนอาจจะพยายามแบบตะล่อมตะล่อมให้คุณออกจากป่าออกจากถ้ำไปเปิดตัวไปไหนมาไหนกับเขาก็เป็นไปได้อาจจะมีอิทธิพลของคนเกิดราศีกันที่แบบว่าวนเวียนวนเวียนแล้วก็อยากให้คุณรู้ว่าเขาอยากควงคุณออกเดทไปไหนมาไหนกับคุณนะคะมันเป็นพลังงานความรักแปลกๆนะ15วันนี้ความรักของราศีสิงห์ค่อนข้างจะแปลกนิดนึง คนอะไรขนาดไม่อยากออกไปไหนหน้าสดแต่งตัวน้ำไม่อาบก็มีคนแบบสวยไม่เป็นไรหน้าสดก็สวยไม่ต้องอาบก็ได้เลยเหม็นกำลังดี <laughs> ประมาณนั้นนะอยู่ๆคุณก็อยากจะปล่อยตัวทิ้งความแบบ เขาเรียกว่าฉันอยากเป็นตัวของตัวเองใครจะรับฉันได้ปะล่ะฉันเหม็นกันเนี่ยนะเธออยากกอดฉันปะล่ะอยากสินะคะมันเป็นพลังงานแบบอะไรก็ได้อะชอบไปแล้วอะนะคะคุณนี่แบบไม่ธรรมดาตัวแสบมากๆเลยนะคะอาจจะมีคนพูดกับคุณบอกไปอาบน้ำนู่นนี่นั่นไล่คุณไปอาบน้ำทั้งวันเพราะว่าคุณขี้เกียจมันเป็นพลังงานความขี้เกียจที่สะสมแล้วเดือนนี้มันเป็นเดือนที่แบบไม่รู้สิอยู่ๆก็อยากจำศีลอยากกินนอนกินนอนอยากลางานสักหนึ่งอาทิตย์ไว้มานอนอะไรอย่างเงี้ยนี่คือพลังงานคุณเลยนะในเดือน กันยาปักหลังนะคะ ไปต่อค่ะความรักราศีสิงห์โอ้ไม่แน่นะไม่แน่นะมีใครบางคนราศีเมษอาจจะมาหาคุณถึงบ้านเลยอะแบบ พี่สิงห์คะได้ข่าวว่าช่วงเนี้ยปล่อยตัวเหรอมาเดี๋ยวจะพาไปแบบว่า ไปเหมือนแบบ มีคนมาอยากจะแบบมาหาคุณมาดูไลฟ์สไตล์ของคุณมาเก็บที่นอนให้คุณมาทำความสะอาดบ้านให้คุณเขาอาจจะเป็นผู้หญิงผู้ชายราศีเมษเขาอยากจะดูแลทำสิ่งนั้นสิ่งนี้อยากจะชวนคุณออกกำลังกายมาพะเน้าพะนออีอ๋อนอแหนนะคะถ้าคุณมองว่า แล้วแต่เขาเลยอะนางฟ้าอยากทำอะไรก็ทำเราปั๊มกุญแจให้อยู่แล้วมีใครบางคนที่สนิทกับคุณมากๆอาจจะเป็น ผู้หญิงผู้ชายราศีเมษอยากเข้าหาคุณมาเสิร์ฟความสะอาดความสุขหรือว่ามอบความรักให้คุณถึงบ้านเลยนะคะเขามองคุณเป็นไม่รู้สิไม่ว่าคุณจะดูแย่ดูแบบ ดูขี้เกียจอาบน้ำดูกินแบบขี้เกียจแปรงฟันนู่นนี่นั่นแต่เขาก็จะแบบรับได้หมดเลยอะอาจจะแบบขัดฝีฉวีวรรณให้คุณอาบน้ำกับคุณทำสิ่งนั้นสิ่งนี้กับคุณทำไมพลังงานราศีสิงห์ฮามากเลยอะ15 วันเนี้ยมันเป็นความจุ้มปุ๊กจำศีลใครบางคนจะยอมเป็นทุกสิ่งอย่างให้คุณขอแค่คุณน่ะไม่งอแงเลือกเขารักเขาเปิด safe zone ให้เขา ปฏิบัติพัดวีให้เขาได้ปฏิบัติพัดวีกับคุณแค่นี้เขาก็อุ่นใจสุขใจแล้วนะคะ ความรักที่มันมีมากจนเขาอาจจะลืมหรือว่ามองข้ามข้อด้อยข้อเสียของคุณไปหมดเลยเหลือแต่สิ่งดีๆที่อยากจะทำให้คุณนะคะบางเคสนะคะบางเคสอันนี้เป็นบางเคสนะบางคนแบบ อยากจะมาอยู่กับคุณค้างกับคุณแบบสัก1วัน2วันบางคนอาจจะมาค้างสัก1อาทิตย์เพื่อที่จะแบบว่า ดูแล ทำความสะอาดบ้านซักผ้าถูบ้านทำอาหาร อยากจะเป็นแม่ศรีเรือนพ่อศรีเรือนให้คุณโดยที่คุณไม่รู้ตัวเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นความละมุนโรแมนติกนะ แต่ก็ไม่วายที่จะมีคนมาเตาะมาเจาะแจ๊ะ มีรุ่นน้องมาแบบว่าอยากจะกิ๊ก อยากจะแบบว่าให้คุณเลือกเขานะคะ มันเป็นสภาวะความเจ้าชู้เงียบของราศีสิงห์ที่ถ้าใครไม่เข้าใจอ่ะก็จะมองว่า เอ๊ะ ทำไมราศีสิงห์ก็จุ้มปุ๊กไม่ออกไปไหนขี้เกียจ หัวฟูหน้าสด แต่ทำไมบุคคลเหล่านั้นถึงมาชอบมาแย่งมาแข่งกับเขา เขาไม่รู้เวลาที่ราศีสิงห์เหมือนแบบ ถอดรูปอ่ะ เป็นเงาะถอดรูปแล้วมันน่ารัก มันดูมีเสน่ห์ มันดึงดูด หรือ skill ในการคุยอ่ะ การเปย์อะไรเงี้ย มันอาจจะดึงดูดเด็กๆ รุ่นน้องเหล่านั้น แล้วมันเลยทำให้เขารู้สึกว่าแบบ บางทีก็เดาหรือว่าดูคุณไม่ออกเลยว่าคุณเป็นแบบไหนกันแน่นะคะ กับบางคนเฉพาะกับบางคนคุณอาจจะให้เห็นแค่ด้านเดียว หรือบางคนคุณอาจจะให้เห็นสองด้าน คนที่ได้เห็นสองด้านก็เลยรู้สึกวูบวาบแบบว้าว รู้สึกว้าวในสิ่งที่คุณเป็นหรือคุณมีนะคะ นี่คือพลังงาน 15 วันนี้ของชาวราศีสิงห์ มันเป็นความรักที่แบบ ทุกคนจะต้องซีโรราบให้คุณไม่ว่าคุณจะอยู่ในบริบทไหนนะคะ ไปต่อนะคะ ขออีก2ใบนะคะ ความรักราศีสิงห์ดูสิ ทุกคนจะไฟ เห็นไหมนางฟ้าพูดผิดซะที่ไหน คุณเป็นความสุขของทุกคน นั่งสวยๆ นอนสวยๆ ยืนสวยๆ คนก็จะไฟมาหาพยายามเอาชนะพิชิตหัวใจ ใครบางคนนะคะ มองว่าคุณคือ เขาเรียกว่าความ limited ความไม่เหมือนใคร ความห่าม ความเถื่อน ความดิบ ความแบบ real ความตรง ความไม่แบบปลอม อะไรอย่างเงี้ยของคุณมันทำให้เขารู้สึกว่า ก็ไม่รู้สิ คนอื่นจะมองไง แต่เราชอบอะ แล้วความชอบของเขามันดันมีคู่แข่ง คนอื่นก็ชอบคุณด้วยนะคะ แหม พลังงานไพ่มาขนาดนี้แต่ความฮอตของคุณนั้นไม่แผ่วเลย บางคนนะราศีสิงห์มีระดับเจ้าสัวระดับแบบว่าโอ้นักการเมืองทหารตำรวจข้าราชการเข้ามาวุ่นวายขายปลาช่อนวอลแวร์ บางคนนะคะเป็นคนดังมีชื่อเสียงดารานักแสดงได้ด้วย บางคนเป็นคนที่คุณแบบคาดไม่ถึงว่าแบบเฮ้ยเขาก็มี คนมากมายให้เข้าหาทำไมเขาเลือกเข้าหาคุณก็เพราะว่าคุณเป็นความ แปลกมีเสน่ห์ดึงดูดเซ็กซี่ไม่เหมือนใคร ความตรงๆเรียวๆ ความแบบไม่เฟกไม่ปลอมของคุณอ่ะ มันดึงดูดใจดึงดูดตังดึงดูดความสัมพันธ์นี้ได้อย่างแยบยลและในเดือนนี้นะคะ หรือ 15 วันที่จะเข้ามา มีทั้งรุ่นน้อง รุ่นใหญ่อายุมากกว่าคุณหรือรุ่นน้อง รุ่นน้องก็คือเหมือนแบบ อายุน้อยกว่า 7 ปีบวกบวกบวกไปเลยอะคลั่งรักคุณหนักมาก ยังไงก็อยากจะแบบว่าเป็นของพี่สิงห์คนเดียวแหละนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงเข้ามาฟัง อาจจะมีหนุ่มน้อยธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกยอมมาพีกายซีโรราบเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการกินเด็กของชาวราศีสิงห์นะคะ ดีใจด้วยตบมือให้นะคะ คนที่มีอิทธิพลกับคุณนะคะ อังคารศุกร์อังคารศุกร์นะคะ อาทิตย์พฤหัสนะคะ อังคารศุกร์อาทิตย์พฤหัสนะคะ แล้วก็ พลังงานของปีนักษัตรออกมานะ มีปีจอ ปีขาน งูเล็ก งูใหญ่ ม้า หนู ไก่ หมูได้นะคะ นี่คือความรักตลอดเดือนสิงหาของชาวราศีสิงห์ เดี๋ยวนางฟ้าจะเปิด เลขสำคัญกับตัวอักษรสำคัญที่มีอิทธิพลต่อคุณ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่คุณเลือกเขาในเดือนนี้หรือ 16 ถึง 30 กันยายนนี้นะคะ ขอพลังงาน 5 ใบนะคะ ความรักราศีสิงห์เลขหรือว่าตัวอักษรที่มีอิทธิพลกับคุณมาก ๆ เลย เขาเป็นใครดูซิเชอเดอเลข 9 เลข 2 เลข 9 เลข 2 A A Q ได้นะคะ Q ออกมา 2 ใบ 92 A 9บวก2เป็น 11 92 11 A นะคะ แล้วก็มี Q นะคะ ยินดีด้วยนะจ๊ะ มันจะมีใครไหมอะที่แบบว่ามีชื่อนามสกุลเป็นตัว Q อะก็อาจจะชื่อเล่นว่า Q ก็ได้ ก็ว่าไปนะคะ นี่คือ เรื่องราวที่นางฟ้าเล่าไปก็คือมันจะเกิดขึ้นใน 16-30 นี้ คุณก็สับราง รอผ้าไว้เช็ดหัวกระไดบ้านคุณดีๆ เพราะว่ามีใครหลายคนอยากมากดกิ่งเสิร์ฟความอ้วนให้คุณถึงหน้าประตูบ้านเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ